สบายดีป้าลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อน พบๆกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง วันนี้พาสาวหมิวมาเลาะตลาดป้าลุง
เลยดิปะลู มาคนหลอก
<laughs> มาเลาะเล่นซื่อๆมาเปิดหูเปิดตาแต่บ่มีหยังซื้อ <laughs>
หัวเงิน
เงินบ่มี
มาหลอกหลินซื่อๆแล้วสัตว์
<laughs> อยากได้อยู่แต่บ่มีเงินก็ได้ว่า <laughs> สุดนะ ร้อยด้วยเนาะ <laughs> สุดเซ็กซี่ เบิ่งคักแล้วบ่พากันได้หยังเมื่อดอกขนาดนี้ อ๋อโธ่สุด เห็นแต่สุดเด็กน้อยนี่เด้อ
มีแต่กินปะลูก เดี๋ยวไปกินข้างนอก
<laughs> แต่บ่ได้โทรมาสั่งข้าวปุ้น2โลว่าซั่น
ก็บ่ได้นะ
อืม มันเสียไหมนางงามบ่ดิ
มีแต่สีงามๆปะลูก สี แต่คงเบา
มีแต่พื้นงามๆ
บ่คงเบา
<laughs>
นี่
ได้แต่แยง ทางใด ทางใด
ไปทางใดดี
จักแล้ว <laughs> สรุปคือเฮามาเลาะเบิ่งหรือเฮามาเลาะหยังนี่เนาะ <laughs> มาเลาะเบิ่งมาเลาะเบิ่ง ทางใด
หมดจอนใช้แล้วก็จบ
<laughs> อยากได้ตัวใดจับเอาโลดเนาะ <laughs> เขาเจ้าบอกว่าอยากได้ตัวใดจับเอาโลด <laughs> จับเอาโลดแล้วก็จก
แล้วก็จบ
<laughs> จกหยัง เดี๋ยวจับเอาโลดแล้วก็จกธงยางมาใส่มือบาดนี้ <laughs> บ่
ไปหาได้ก็บ่
อ้าวเดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งเด้
เราบ่ได้มาเลาะซื้อ
<laughs> จกก็ได้อยู่
บ่เด้อเนาะ
เกิบมันมีแต่ของงาม
มาเด้ออย่าได้ยังสาว
เลาะเลยๆ
มาบ่ได้สาวอยากได้หยัง
เกิดติ้วนี่เด้อสูตรงาม สูตรคุ้มงาม
พอดีเหรอ
<laughs> อยากได้ดิ ห้ามดิสินี่
โอ้โห
<laughs>
จะได้อยากได้ สินะ
สิแห่งมีแต่พื้นงามๆพุ
แม่ มีแต่ได้อยากได้บ่ลุงแต่บ่มีเงินซื้อ
จับเอาจับเอาหรือจก <laughs> จกมามีแต่ใบพันกีบ
ที่เราจอดรถแล้วก็จับเอาจับเอาแล้วก็จบพอ
สองใบเหรอ <laughs> จกมามีแต่ใบพันกีบอะสองใบเอาไว้จ่ายค่าฝากรถซะ
ได้จักนาที มาเลาะทันทีก็หาเลาะกินจังหวะ
นี่นะนี่ อย่าเข้าห้านนี่เลยนะ
มาที่เส้นสอง
<laughs> อยากเข้าเด้ <laughs> มีแต่อันงามๆผู้อยู่อันนั้นแห่งก็งาม
เห็นบ่เอื้อม
<laughs> ขนาดเงินยังบ่มีเงินอันสอยเงินยังบ่มีเงินซื้อเลย
แม่น
เงินจะไปซื้อคำ
ไปเอื้อมเอาทอง
<laughs> นั่นเกิดไฟสัตว์นะงามมาเลยนะ
งามเนาะ มีแต่แนวงามๆไปเลย
ต่อไปเลยๆว่าซั่น
สายกล่องแล้ว
<laughs> เราจะไปสัมภาษณ์นะใช่ปะ <laughs> เอาคลิปไปสัมภาษณ์นะว่าเจ้าอยู่ไสเจ้าอยู่บ้านใด
กล่องไม่ได้แม่ 23
บรุษ
ไหนบ่
อ้าว เอามองไปใส่ป้าบ่
ก็เสียไปโค
<laughs> ลงของบ่ นี่นะสูตรนี่นะงามอะไร
ปฏิ
<laughs> เออแต่แพงอะไร
สุดสุดครับ สุด10,000อยู่พุ่นเด้
อืม
อยู่ทางก็ว่าเด้
เออแต่สูตรงาม หมักม่วง
มีกระเทียมอยู่หั่นนะ กระเทียม ส่งโลกำหนึ่งตื่นไปเลยเด้อ
กระเป๋ากระเป๋า
เลาะเลยๆ แต่บ่มีแนวซื้อ บ่แม่นบ่มีแนวซื้อบ่มีเงินซื้อ สิออกทางเลยแหละเด้นี่ได้ ไปเลยๆ โอ้ เลาะลบไปลบมานี่แหละ <laughs> สมว่ามาเลาะเบิ่งอะลีเนาะ
ไปเลาะเอง
<laughs>
ยืลืมแหลกเนาะลืมบ่ท้อง
อืม
ไปอยู่ไหนคะ ขายดีขายดีขนาดในตู้หัวสิบพัน
กันน้ำบ่
แม่
ลงน้ำบ่
แม่ กระเป๋านี่นะ
มาเปลี่ยนได้บ่
เป็นหน่วยสีดำนี่งามเนาะ
อืม
บ่ว่ามาเปลี่ยนได้
เอาตัวนม
บ่
จะเอาไปคุณแม่
อืม แล้วเอาข้าวปุ้นบ่มีน้ำ
เออเอาคุณอุ้ยน่ะบ่
แม่น
นี่ ตึงเนี่ยเขาไปทันไปมาลูก
รถเราอยู่ทางหนึ่งบ่สิไปออกทางหนึ่ง <laughs> สรุปแล้วบ่พากันได้หยังเมือเลย <laughs>
ลืมพ่อ
เฮามาเลาะเบิ่ง
ได้ยังนะบ่ปะลุงบ่มีเงินซื้อ
เฮามาเลาะเบิ่ง
เบิ่งซื้อ
ไม่ยังได้น้องมันคือบ่ขึ้นขายเด้
ทางนี้น่ะมีแต่ผักลงเครื่องกินทางนี้ ผัก ครบสุดผักอะ มะกอกก็มี สุดท้ายแล้วบ่ได้หยังเมือ ได้มือเปล่าเมือ เฮามาเลาะเบิ่ง <laughs> เฮาบ่ได้มาเลาะซื้อ มาฝากรถอยู่ทางอัน หลังตลาดป้าลุง จะบ่ได้เสียค่าฝาก <laughs> ถ้าฝากอยู่ทางหน้านะเสียไว้อยู่ 1,000 กีบหรือ 2,000 เฮามาจอดถิ่มไว้อยู่พี้ ใช่ปะ อยู่หลังตลาดป้าลุง <laughs> หลังจากนี้เฮาสิไปไสต่อ กลับ <laughs> สรุปแล้วพากันมาซื่อๆ ป้าลุง เฮาบ่ได้อิหยัง ได้แต่มือเปล่ามือ <laughs> มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วป้าลุง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรแน่เด้อป้าลุง
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าป้าลุง สบายดี